วันนี้นะครับหินแห่ฟาร์มนะครับ เราเอาเทคนิคนะครับและวิธีการนะครับ อีกหนึ่งวิธีการมาแนะนำนะครับ ก็คือการฉีดพ่นฆ่าเชื้อพื้นคอกนะครับ หรือว่าบริเวณคอกนะครับ ก็วันนี้นะครับเราใช้เบต้ามีเดียม GQ2 นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียและไวรัสนะครับฆ่าเชื้อ H5N1 ได้ด้วยนะครับ อัตราส่วนการใช้ 1 ส่วนต่อ 300 ส่วน หรือว่าเบต้ามีเดียม GQ2 1 ลิตร ต่อน้ำ300 ลิตรนะครับ ตัวนี้แนะนำให้ฉีดเฉพาะคอกและพื้นคอกนะครับ หรือว่าบริเวณคอกนะครับ ไม่แนะนำให้ฉีดพ่นที่ตัวสัตว์นะครับสำหรับตัวนี้นะครับใช้ผสมนะครับ เป็นบ่อจุ่มหน้าฟาร์มได้นะครับ ที่จุ่มเท้า จุ่มรถจุ่มล้อรถนะครับฆ่าเชื้อก่อนเข้าฟาร์มได้นะครับสำหรับตัวนี้เบต้ามีเดียม GQ2 นะครับอัตราส่วนอย่างที่ผมบอก 1 ส่วนต่อ 300 ส่วนนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมใช้ถัง 16 ลิตรนะครับ ก็จะผสมเบต้ามีเดียม GQ2 ประมาณ 6 ฝานะครับ แล้วก็ทำความสะอาดก่อนโดยการกวาดพื้นคอกนะครับ แล้วก็เซาะขี้มันออกนะครับ ถ้าเกิดล้างน้ำได้ก็ล้างนะครับ แต่ว่าของผมอ่ะถ้าเกิดล้างน้ำนะครับณวันนี้มันจะยังไม่แห้งนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้กวาดขี้แพะนะครับ ก็วันนี้ผมทำความสะอาดแล้วกวาดแล้วนะครับ แล้วก็ ผมผสมแล้วนะครับ อันนี้ 16 ลิตรนะครับ ผมผสมเมตามีเดียม GQ2 ประมาณ 6 ฝานะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัสนะครับ ไม่แนะนำให้ฉีดพ่นที่ตัวสัตว์นะครับสำหรับตัวนี้นะมันจะคนละตัวกับที่ ผมแนะนำอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับตัวนี้นะครับใช้ฉีดพ่นบริเวณพื้นคอกอย่างเดียวนะครับ ไม่แนะนำให้ฉีดพ่นที่ตัวสัตว์นะครับ ก็ มันเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ ไว้ฆ่าเชื้อนะครับ ถ้าเกิดอย่าง ฟาร์มแพะของเรานะครับ ผมใช้ตัวนี้นะ ฉีดพ่น คอกของแม่คลอดที่คลอดใหม่นะครับ เขาคลอดใหม่เขาจะมีน้ำคาวนะครับ น้ำคาวน้ำเลือดนะครับของแม่แพะนะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้ฉีดนะครับ หลังจากคลอดนะครับ แล้วก็ หลังจากคลอดอีกประมาณ 3 วันผมก็ฉีด แล้วก็1อาทิตย์ผมก็ฉีดนะครับ ใช้ตัวนี้ฉีดนะครับ มันเป็นการฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับ ที่มากับ น้ำเมือก เลือดนะครับของตัวแพะนะครับ แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคต่างๆนะครับ ของตัวแพะ ของพื้นคอกนะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่ใช่ตัวแพะนะ ตัวแพะมันผมจะใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งฉีดพ่นตัวแพะได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผมใช้ฉีดพ่นเฉพาะพื้นคอกนะครับ นะตัวนี้นะ ก็มันยับยั้งเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียนะครับ ได้เป็นอย่างดีนะสำหรับตัวนี้นะ ก็ถ้าเกิดใครนะครับที่ล้างคอกนะครับ ล้างพื้นคอก เฉพาะน้ำเปล่านะครับ มันล้างสะอาดอยู่นะครับ แต่ตัวเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียนะครับ บางทีมันก็ฝังอยู่ตามพื้นคอกนี่แหละครับ บางทีขูดด้วยแล้วล้างด้วยน้ำเปล่าบางทีมันไม่ออกนะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ เป็นการฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อโรคอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ฉีดให้ชุ่มเลยนะครับ ฉีดให้เปียกนะครับ แล้วก็ปล่อยให้แห้งนะครับ แล้วก็ปล่อยสัตว์เข้ามาได้เลยนะครับ ไม่แนะนำให้ฉีดตรงรางอาหารนะครับ แล้วก็ไม่แนะนำให้ฉีดตัวแพะนะครับ หรือตัวสัตว์นะครับ ตัวนี้แนะนำให้ฉีดเฉพาะคอกและโรงเรือนนะครับสำหรับเบต้ามีเดียม GQ2 นะ อัตราส่วนที่ใช้อย่างที่ผมแนะนำนะครับ 1 ส่วนต่อ 300 ส่วนนะครับ ตัวนี้มันจะไม่ค่อยฉุนนะครับ จะไม่ค่อยมีกลิ่นนะตัวนี้นะ ใช้ผสมนะครับ แล้วก็ผสมน้ำนะครับทำเป็นบ่อจุ่มเชื้อโรคก่อนเข้าฟาร์มได้นะครับสำหรับตัวนี้นะมีเดียม GQ2 นะครับ หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ โอเค นี่ก็เป็นการสาธิตนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการเทคนิคนะครับที่เรามาแชร์กันแล้วกันนะครับ เป็นการเชื้อโรคเป็นการฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อไวรัสนะครับ ในพื้นคอกแล้วก็ในโรงเรือนต่างๆนะครับนำไปใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มแพะฟาร์มแกะฟาร์มไก่ฟาร์มหมูฟาร์มวัวฟาร์มควายนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หีแหน่ฟาร์มไว้ด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย